นิทานธรรมเรื่องเปรตงู ครั้งหนึ่งในสมัยพุทธกาล เมื่อพระพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ณเวฬุวันมหาวิหาร ทรงปรารภถึงเปรตงูเหลือมให้เป็นเหตุ แล้วทรงตรัสเล่าถึงที่มาของเปรตนั้น ให้แก่ภิกษุและมหาชนทั้งหลายได้สดับความว่า สมัยเมื่อพระโมคคัลลนะเถระเจ้า ออกจากที่พักพร้อมพระลักขณเถระในเวลาเช้า เพื่อเข้าไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ ระหว่างทางพระมหาโมคคัลลนะเถระเจ้าได้แลด้วยทิพยจักษุ เห็นเปรตมีกายเป็นงูเหลือมยาว 25 โยชน์ มีหัวเป็นมนุษย์ผมยาวปรากฏไฟลุกไหม้จากหัวถึงหาง จากหางลุกไหม้ขึ้นไปจนถึงหัว บางขณะก็ลุกไหม้หัวและหางมาจดกลางลำตัว จากกลางลำตัวไปถึงหัวและหางสลับสับเปลี่ยนกันอยู่เช่นนี้ อัตภาพของเปรตนั้นได้รับทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัส พระมหาโมคคัลลนะเถระเห็นดังนั้น ท่านยิ้มน้อยๆด้วยคิดว่าสัตว์ผู้มีร่างกายเช่นนี้ เราไม่เคยเห็นมาก่อน ฝ่ายพระลักขณเถระเดินมากับพระโมคคัลลนะเถระ เห็นพระเถระยิ้มน้อยๆก็อดที่จะสงสัยเสียไม่ได้ ด้วยคิดว่าการที่พระอรหันต์ผู้ใหญ่จะยิ้มคงต้องมีเหตุ จึงเอ่ยปากถามว่า ข้าแต่พระมหาเถระผู้ใหญ่ท่านมีเหตุอันใดทำไมถึงได้เดินยิ้ม พระมหาโมคคัลลนะเถระจึงกล่าวแก่พระลักขณเถระว่า เวลานี้ไม่ใช่เป็นเวลาที่จะตอบปัญหา เอาไว้ถามเราต่อหน้าพระบรมสุคตเจ้าขณะไปเข้าเฝ้าก็แล้วกัน กล่าวดังนั้นแล้วท่านก็เดินนำพระลักขณะเข้าไปบิณฑบาตในเมืองราชคฤห์ หลังกลับจากบิณฑบาตฉันภัตตาหารเรียบร้อยแล้ว พระมหาโมคคัลลนะเถระจึงได้ชวนพระลักขณะไปเข้าเฝ้าพระบรมสุคตเจ้า พระลักขณะเถระจึงได้เอ่ยปากถามปัญหาที่ค้างไว้ตอนเช้าว่า พระมหาโมคคัลลนะยิ้มด้วยเหตุอะไร พระมหาโมคคัลลนะจึงตอบปัญหานั้น ต่อหน้าพระพักตร์พระบรมสุคตเจ้าว่า เมื่อเช้าหลังจากเดินทางออกจากที่พักมา ระหว่างทางข้าพเจ้าเห็นเปรตตนหนึ่ง มีตัวเป็นงูเหลือมยาว 25 โยชน์ มีหัวเป็นคนผมยาวปรากฏไฟไหม้ตั้งแต่หัวมาจดหาง ไหม้ตั้งแต่หางมาจดหัว บางขณะก็ไหม้ตั้งแต่กลางลำตัวไปหัวและหาง สลับสับเปลี่ยนกันอยู่เช่นนี้ เปรตนั้นได้รับทุกขเวทนาอันแรงกล้า ข้าพเจ้ามิเคยเห็นเปรตชนิดนี้มาก่อนจึงยิ้ม พระบรมสุคตเจ้าทรงได้สดับคำของพระมหาโมคคัลลนะเถระดังนั้น จึงทรงมีพุทธฎีกาตรัสว่า เราตถาคตก็เคยเห็นเปรตชนิดนั้นมาแล้ว ขณะที่เราพำนักอยู่บริเวณต้นไม้ศรีมหาโพธิ์ แต่เราไม่ได้แจ้งแก่ใคร เหตุเพราะจะไม่มีผู้ใดเชื่อ ผู้คนพวกนั้นจะพลอยได้รับโทษ แต่มาบัดนี้โมคคัลลนะสามารถเห็นได้ด้วยทิพยจักษุ พอจะเป็นพยานยืนยันให้เราได้ เราจึงกล่าวว่าเคยเห็นเปรตตนนั้นมาก่อนแล้ว ภิกษุทั้งหลายที่มาประชุมกันในขณะนั้นจึงทูลถามถึงบุพกรรมของเปรตนั้นว่ามีที่มาเป็นอย่างไร องค์สมเด็จพระจอมไตรจึงทรงตรัสเล่าว่า ในสมัยพระพุทธเจ้ากัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าโน้น มีเศรษฐีคนหนึ่ง มีนามว่าสุมังคละเศรษฐี เป็นผู้มีทรัพย์มาก มียศมาก มีบริวารมาก มีความเลื่อมใสศรัทธาในพระบรมศาสดากัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นยิ่งนัก ได้ทุ่มเทกำลังทรัพย์สร้างวิหารถวายพระบรมศาสดาให้เป็นที่ประทับพร้อมหมู่สงฆ์ พื้นที่โดยรอบวิหารปูลาดด้วยแผ่นอิฐทองคำกว้างคูณยาววัดได้ 100 วา เสร็จแล้วก็จัดให้มีพิธีฉลองวิหารนั้นด้วยกำลังทรัพย์อีกมหาศาล ในเวลาเช้าของวันหนึ่ง สุมังคละเศรษฐีออกเดินจากที่พักเพื่อไปเข้าเฝ้าพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า ระหว่างทางมีศาลาพักร้อนปลูกอยู่ข้างทางหลังหนึ่ง สุมังคละเศรษฐีและบริวารคิดจะเข้าไปนั่งพักให้หายเมื่อย แต่กลับพบบุรุษผู้หนึ่งนอนคุดคู้ มีผ้าคลุมหัวอยู่กลางศาลา ที่เท้านั้นก็เปื้อนโคลน สุมังคละเศรษฐีจึงกล่าวแก่บริวารว่า ชรอยคนผู้นี้คงจะเป็นคนชอบเที่ยวกลางคืนแล้วมาหลบนอนกลางวัน เราไม่ควรจะพักร่วมชายคาเดียวกันกับคนเช่นนี้ กล่าวแล้วก็ออกเดินทางต่อไป บุรุษผู้ที่กำลังนอนอยู่นั้น ครั้นพอได้ยินเสียงผู้คนพูดคุยกันอยู่ภายในศาลา จึงเลิกผ้าผงกหัวขึ้นมาดูหน้าเศรษฐีผู้พูด แล้วผูกใจเจ็บอาฆาตคิดว่าดีละ ถ้าเศรษฐีเฒ่ามาดูแคลนเรา เราจะหาวิธีแก้แค้นเสียให้สาสม แล้วก็ลงนอนต่อไป เวลาผ่านไปถึงยามบ่ายแก่ บุรุษผู้ที่นอนในศาลานั้นตื่นขึ้นมาแล้ว ก็ออกไปสืบถามถึงถิ่นที่อยู่ของเศรษฐีจนรู้แน่ชัดแล้ว ตกราตรีบุรุษนั้นก็แอบไปจุดไฟเผานาข้าวของเศรษฐี จนข้าวที่สุกได้ที่พร้อมจะเก็บเกี่ยว ถูกไฟเผาไหม้จนเสียหาย เท่านั้นยังไม่พอบุรุษนั้นยังแอบเข้าไปเผายุ้งข้าวของสุมังคละเศรษฐีด้วย เขาได้เพียรพยายามจองล้างจองผลาญเผานาข้าวและยุ้งข้าวของเศรษฐีอยู่ถึงเจ็ดครั้ง ก็หาได้ลดความคั่งแค้นลงไปได้ไม่ ต่อมาก็ย่องไปจุดไฟเผาเรือนของเศรษฐีอีกเจ็ดครั้ง ซ้ำยังแอบเข้าไปในคอกปศุสัตว์ของเศรษฐี ทำการทารุณกรรมต่อฝูงวัวอยู่ถึงเจ็ดครั้ง จนบรรดาวัวเหล่านั้นพิการเดินไม่ได้ในที่สุด บุรุษผู้จมปลักอยู่ในโลกแห่งความแค้น แม้จะจองเวรทำลายทรัพย์สินของเศรษฐีสักกี่ครั้งก็ยังไม่สาสมใจ จึงแสร้งเข้าไปติดสนิทกับหญิงรับใช้ของเศรษฐี แล้วหลอกถามว่า สุมังคละเศรษฐีนี้มีสิ่งใดเป็นที่รักใคร่ หญิงรับใช้พอเห็นมีชายหนุ่มมาแสดงกิริยาเกี้ยวพาราสีทอดสะพาน นางจึงมอบไมตรีตอบด้วยความไว้วางใจ ไม่ว่าชายหนุ่มปรารถนาจะรู้สิ่งใด นางก็เล่าแจ้งแถลงจนหมดว่า ท่านสุมังคละเศรษฐี ผู้เป็นนายของข้าพเจ้าเป็นผู้ดีมีน้ำใจงาม ไม่มีสิ่งใดที่นายท่านจะหวงแหนรักใคร่เทิดทูน เท่ากับวิหารและพระคันธกุฎี ซึ่งเป็นที่ประทับขององค์พระบรมศาสดากัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า บุรุษผู้โฉดชั่วนั้นครั้นได้ฟังจึงคิดว่า ดีละ ถ้าวิหารและพระคันธกุฎีเป็นที่โปรดปรานรักใคร่ของไอ้เศรษฐีเฒ่า เราก็จะต้องหาทางไปเผาทำลายเพื่อระบายความแค้นเสียให้สาสม ครั้นพอถึงรุ่งอรุณของวันใหม่ องค์สมเด็จพระจอมไตรพร้อมบรรดาภิกษุสาวก เสด็จออกไปบิณฑบาตตามแถวบ้าน บุรุษผู้โฉดชั่วนั้น เมื่อรอดูรู้ว่าปลอดคนในอาวาส จึงตรงเข้าไปทุบทำลายโอ่งน้ำและภาชนะใส่น้ำเสียจนสิ้น แล้วจุดไฟเผาวิหารและพระคันธกุฎีเสียจนวอดมอดไหม้ ไม่มีเหลือแม้แต่เสากุฎี ข้างฝ่ายเศรษฐีสุมังคละพอรู้ข่าวว่าไฟได้ไหม้วิหารและพระคันธกุฎีที่ตนสร้างถวายพระบรมศาสดาก็รีบมาดู พอเห็นกองเถ้าถ่านกระจายอยู่เกลื่อนกลนแทนที่ที่ตนสร้างวิหารและพระคันธกุฎี เศรษฐีก็มิได้มีอาการปริวิตกหรือเสียใจเลยแม้แต่น้อย ตรงกันข้ามกลับแสดงอาการดีใจ ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่พอใจเป็นอย่างยิ่ง บรรดาประชาชนคนที่มามุงดู พอได้เห็นอาการของสุมังคละเศรษฐีเช่นนั้น จึงพากันไต่ถามว่า ท่านเศรษฐีบริจาคทุนทรัพย์จัดสร้างพระวิหารและพระคันธกุฎีไปตั้งมากมาย เมื่อสิ่งที่ท่านจงใจสร้างโดนไฟเผาทำลายเสียจนสิ้น ทำไมท่านจึงแสดงอาการยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ดีอกดีใจ ท่านไม่รู้สึกเสียดายทรัพย์สินที่โดนเผาทำลายไปบ้างหรือ สุมังคละเศรษฐีจึงกล่าวตอบแก่ผู้คนชนที่มามุงดูว่า นาข้าวและยุ้งฉางรวมทั้งเรือนของเราโดนไฟไหม้อย่างละ 7 ครั้ง ถือได้ว่านั่นคือความสูญเสีย แต่พระวิหารและพระคันธกุฎีที่เราสร้างถวายแด่พระบรมศาสดาและสงฆ์พุทธสาวกด้วยเงินและทองเป็นอันมาก ถึงจะโดนไฟเผาไหม้มอดหมดไป เงินและทองนั้นก็ไม่ได้หายไปไหน ยังจะติดตามตัวเราไปทุกภพทุกชาติ เหตุที่เราดีใจยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ก็เพราะเราจักได้มีโอกาสสละเงินและทองจัดสร้างพระคันธกุฎีถวายแด่พระบรมศาสดาและพระสงฆ์ จึงถือว่าเราจะสะสมอริยทรัพย์ให้เพิ่มพูนปรากฏในภพชาติต่อไป เช่นนี้จักมิให้เราดีใจได้กระไร เมื่อกล่าวเช่นนั้นแล้วสุมังคละเศรษฐีจึงได้ไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วทูลอาราธนาให้เสด็จพร้อมหมู่สาวกไปประทับในที่อันควร ส่วนข้างหนึ่งของบริเวณอาวาสที่ตนสั่งให้บริวารจัดไว้ พร้อมทั้งทูลขอพุทธานุญาตจัดสร้างพระวิหารพร้อมพระคันธกุฎีถวายให้เป็นที่ประทับ สมเด็จพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธะทรงรับด้วยอาการดุษฎี แล้วทรงเสด็จไปยังที่ที่เศรษฐีและบริวารจัดเตรียมไว้ สุมังคละเศรษฐีมีความลิงโลดยินดีเป็นยิ่งนัก ออกมาสั่งบริวารให้ระดมหาช่างชั้นเลิศรุมกันก่อสร้างพระวิหารและพระคันธกุฎีให้แล้วเสร็จภายใน 3 เดือน เมื่อเสร็จแล้วเศรษฐีจึงสั่งให้ช่างทองหล่อทองคำให้เป็นอิฐนำมาปูพื้นบริเวณโดยรอบพระวิหารมีความกว้างคูณยาวเท่ากับพื้นที่เดิม แล้วสละทรัพย์ทำการเฉลิมฉลองพร้อมถวายมหาทานแด่พระพุทธเจ้าพร้อมหมู่สงฆ์มีประมาณ 20,000 องค์ตลอด 7 วัน จึงทูลอาราธนาพระบรมศาสดากับหมู่สงฆ์ให้เสด็จประทับภายในพระวิหารและพระคันธกุฎี เมื่อสิ้นสุดงานบุญสุมังคละเศรษฐีให้มีจิตอิ่มเอิบยินดีในกุศลผลบุญความดีที่ตนทำเป็นยิ่งนัก ข้างบุรุษผู้มีใจโฉดชั่วหมกมุ่นอยู่ในแรงพยาบาทเห็นว่าเศรษฐีมิได้มีความเจ็บแค้นเดือดร้อนต่อการที่วิหารและพระคันธกุฎีอันเป็นที่รักต้องโดนไฟเผาจนมอดไหม้กลายเป็นเถ้าธุลีบุรุษนั้นแทนที่จะระลึกถึงความดีที่มีอยู่ในจิตใจเศรษฐีกลับคิดไปว่า เศรษฐีเฒ่าผู้นี้มันช่างยั่วยวนกวนโทสะเรายิ่งนักเผานามันก็แล้วเผายุ้งฉางมันก็แล้วเผาเรือนมันก็แล้ว ทำลายคอกปศุสัตว์มันก็แล้ว แม้ที่สุดวิหารและพระคันธกุฎีอันเป็นที่รักโดนเราเผาทำลายกลายเป็นกองขี้เถ้า มันยังมีแก่ใจยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ระริกระรีสดชื่นใจ ไอ้เศรษฐีเฒ่านี้มันช่างไม่สะทกสะท้านอะไรเลย ถ้าไอ้เฒ่านี้ยังมีชีวิตอยู่ เราคงจะหาความสุขไม่ได้เป็นแน่แท้ ดีละ เราจะต้องหาวิธีฆ่าไอ้เศรษฐีเฒ่านี้ให้จงได้ พอรุ่งเช้าบุรุษผู้มีจิตคิดแต่เรื่องโฉดชั่วนั้น จึงได้จัดแจงนุ่งห่มด้วยผ้าเนื้อหนา แล้วซ่อนมีดศัสตราเอาไว้ในผ้านุ่งของตน เดินตรงไปยังวิหารเพื่อรอจังหวะที่จะฆ่าสุมังคละเศรษฐี บุรุษผู้โฉดชั่วนั้นเฝ้ากระทำอยู่เช่นนี้ทุกๆวัน จนสิ้นเวลา7 วัน ก็ยังไม่มีโอกาสเหมาะที่จะลงมือฆ่าเศรษฐีได้ สุมังคละเศรษฐีเมื่อกล่าวถวายวิหารพระคันธกุฎีและโภชนาหารแด่พระพุทธเจ้าพร้อมพระสาวก 20,000 รูปแล้วครบ7 วัน วันต่อมาจึงได้เดินทางมาเข้าเฝ้าพระบรมศาสดาแล้วกราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ประเสริฐ วินาศภัยและอัคคีภัยที่ได้เกิดขึ้นในครั้งนี้ ข้าพเจ้ารู้มาว่าเป็นฝีมือของบุรุษผู้หนึ่ง ซึ่งเกิดจากแรงโทสะอาฆาตและริษยา เขาช่างเป็นบุคคลที่น่าสงสารอย่างยิ่ง เขาได้มีความเพียรพยายามเป็นอันมาก ที่จะทำให้ข้าพระองค์ต้องมีอันเป็นไป ไม่ว่าจะพยายามเผานาและยุ้งฉางถึง7 ครั้ง ต่อมาก็พยายามเผาเรือนของข้าพุทธเจ้าอีก7 ครั้ง อีกทั้งยังพยายามที่จะทำลายข้าพระพุทธเจ้าด้วยการลอบเข้าไปในคอกปศุสัตว์ ทำร้ายโคขุนของข้าพเจ้าให้ถึงกับพิการเดินไม่ได้ด้วยการตัดเท้าโคทั้งหมดเสีย และครั้งสุดท้ายก็แอบลอบเข้ามาทุบทำลายภาชนะใส่น้ำในอาวาสแล้วเผาวิหารพร้อมพระคันธกุฎี กรรมอันหนักหนาสาหัสนี้จักมีผลให้เขาได้รับทุกขเวทนาในภพชาติต่อไป จึงถือได้ว่าเขาช่างน่าสงสารยิ่งนัก ข้าพระพุทธเจ้าจึงขอยกผลบุญที่ข้าพระพุทธเจ้าจักพึงได้รับในการถวายมหาทานครั้งนี้แก่บุรุษนั้นก่อนผู้อื่น เพื่อว่าเขาอาจจะสุขสบายขึ้นบ้างในโอกาสต่อไป กล่าวฝ่ายบุรุษผู้มีจิตคิดชั่วได้แต่งกายด้วยเสื้อผ้าเนื้อหนาแล้วซ่อนมีดเอาไว้ภายในเครื่องนุ่งห่ม ปะปนรวมมากับผู้คนเพื่อรอโอกาสที่จะฆ่าสุมังคละเศรษฐีเสียให้หายแค้น ขณะที่เศรษฐีนั้นได้เข้าไปเฝ้าพระบรมศาสดาเพื่อทูลสิ่งที่ตนปรารถนาแด่พระพุทธองค์ บุรุษนั้นก็นั่งปะปนอยู่กับฝูงชนในที่นั้นด้วย ครั้นพอได้ฟังวาจาของสุมังคละเศรษฐีกล่าวถึงตน และแบ่งส่วนบุญของเศรษฐีให้แก่ตนก่อนผู้อื่น บุรุษผู้มีจิตคิดแต่ในเรื่องโฉดชั่วนั้นก็มานึกว่า เออ นี่เรากำลังจะทำอะไรนะ เราจ้องจองล้างจองผลาญแก่เศรษฐีถึงเพียงนี้ ซึ่งเขาก็รู้ว่าเราทำ แทนที่จะถือโทษโกรธเคืองแก่เรา เขากลับไม่ได้ผูกโกรธ ซ้ำยังมีเมตตาแบ่งปันส่วนผลบุญ อันได้มายากให้แก่เราก่อนผู้อื่นอีก ดูเอาเถิดแม้บัดนี้ เรายังจะคิดฆ่าเขาได้ลงคออีกหรือ ที่ผ่านมาเราได้เพียรที่จะกระทำกรรมอันชั่วช้าหนักหนาสาหัสแก่เขา ถ้าเราไม่ออกไปขอโทษแก่เขา แล้วขอให้เขายกโทษให้เรา ฟ้าคงจะต้องผ่าหัวเราให้แยกออกเป็นเสี่ยงๆแน่ บุรุษผู้โฉดชั่วนั้นจึงออกมาจากกลุ่มคน แล้วเดินตรงเข้าไปคุกเข่าลงหมอบกราบแทบเท้าสุมังคละเศรษฐีกล่าวว่า ข้าแต่นายผู้ประเสริฐ ขอท่านจงโปรดยกโทษในความผิดที่ข้าพเจ้าได้กระทำพูดคิดแก่ท่าน ข้าพเจ้าขออภัยแก่ท่านณโอกาสนี้ สุมังคละเศรษฐีพอได้ฟังจากปากบุรุษผู้นั้นก็ถามขึ้นว่า ดูก่อนสหาย ท่านจะให้เรายกโทษให้ด้วยเหตุอันใด ทำไมท่านถึงได้มาแสดงกริยาประวัติงันงกเช่นนี้ด้วยเล่า ขอท่านจงบอกเล่าให้เราได้ฟังก่อน บุรุษผู้โฉดชั่วนั้นจึงได้เล่ารายละเอียดที่ตนจองเวรจองล้างจองผลาญต่อเศรษฐีว่าทำมาอย่างไร จนแม้ที่สุดถึงกับคิดจะฆ่าเสียให้ตายให้ท่านสุมังคละเศรษฐีได้ฟัง สุมังคละเศรษฐีนั้นได้สดับก็ให้นึกสงสัยว่า เอ อยู่ดีๆทำไมบุรุษผู้นี้ถึงได้พยาบาทจองเวรแก่เราทั้งเพียงนี้ จึงเอ่ยปากถาม บุรุษผู้โฉดชั่วนั้นจึงได้ขอให้เศรษฐีระลึกนึกถึงคำพูดที่พูดแก่บ่าวของตนในศาลาพักร้อนริมทางเมื่อครั้งกระโน้น แล้วบุรุษนั้นจึงกล่าวว่า เหตุเพราะคำพูดที่เศรษฐีพูดดูแคลนแก่ข้าพเจ้า จึงทำให้ข้าพเจ้าผูกอาฆาตจองเวรมาถึงปัจจุบัน สุมังคละเศรษฐีเมื่อระลึกถึงคำพูดของตนในอดีตได้ จึงกล่าวขอโทษ ขอให้บุรุษนั้นกรุณายกโทษนั้นให้แก่ตนด้วย แล้วก็กล่าวว่า เอาละสหายจงลุกขึ้นเถิด เราได้ยกโทษแก่ท่านแล้ว เราเองก็ไม่ดีที่พูดโดยไม่คิดว่าผู้อื่นจะได้ยิน จงลุกขึ้นเถิดนะ อย่ามานั่งคุกเข่าอยู่เช่นนี้เลย บุรุษนั้นจึงกล่าวว่า ข้าแต่นายผู้ประเสริฐ ถ้าท่านยกโทษให้แก่ข้าพเจ้าจริงๆ ขอนายท่านจงรับข้าพเจ้าพร้อมลูกเมียให้เป็นทาสรับใช้ในเรือนของนายท่าน ข้าพเจ้าและลูกเมียต้องการเพียงค่อนข้าวและหยดน้ำจากนายท่าน เพื่อประทังชีวิตให้อยู่ได้เท่านั้น มิต้องการสิ่งใดตอบแทนอีก ขอนายท่านโปรดจงให้โอกาสข้าพเจ้าและครอบครัวได้ไถ่โทษด้วยวิธีนี้ด้วยเถิด สุมังคละเศรษฐีจึงกล่าวว่า สหายเราให้สัจจวาจาว่าจะไม่ถือโทษแก่ท่าน แต่เรามิอาจรับท่านและครอบครัวเข้ามาอยู่ในบ้านได้ ด้วยเหตุเพราะว่าเราเกรงว่าเมื่อท่านมาอยู่ร่วมบ้านเดียวกันกับเราแล้ว เราคงจะว่ากล่าวตักเตือนท่านมิได้ เพราะเพียงแต่ในอดีตเรากล่าวตำหนิท่านเล็กน้อย ท่านยังผูกอาฆาตต่อเราถึงเพียงนี้ เมื่อท่านมาอยู่ร่วมกับเรา วันข้างหน้าเราหรือจะกล้าว่ากล่าวตักเตือน ท่านจงไปเสียเถิดสหาย บุรุษนั้นได้ยอมรับการตัดสินใจของสุมังคละเศรษฐีแต่โดยดี แล้วจึงถอยออกมาจากที่ประชุม ครั้นพ้นเขตอาวาสแล้วไม่นาน ขณะที่บุรุษนั้นกำลังจะเดินกลับบ้าน ฉับพลันสายฟ้าก็ได้ผ่าฟาดลงมาโดนศีรษะของบุรุษผู้โฉดชั่วนั้น แตกเป็นเสี่ยงๆตายลงในที่สุด บุรุษนั้นเมื่อตายลงแล้วด้วยกรรมชั่วที่เขาได้สั่งสมกระทำไว้ จึงนำเขาให้ไปบังเกิดในอเวจีมหานรก หมกไหม้อยู่สิ้นระยะเวลาหนึ่งพุทธันดร หรือแสนมหากัป จนลุถึงพระศาสนาของพระบรมศาสดาสมณโคดม จึงได้มาบังเกิดเป็นเปรตงูเหลือม วนเวียนอยู่ชายเขาคิชกูฏชานกรุงราชคฤห์จนปรากฏตัวให้แก่เราตถาคต และโมคคัลลนะเถระได้เห็นในที่สุด เมื่อองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงที่มาของเปรตงูเหลือมจบลง พระองค์ก็ทรงโปรดแสดงผลที่คนพาลจะได้รับความว่า คนพาลทำบาปย่อมไม่รู้สึกตัวว่าเราทำบาป ต่อเมื่อความเดือดร้อนและผลแห่งการกระทำย่อมส่งให้ได้รับโทษ ให้จมอยู่ในห้วงแห่งความทุกข์ทรมาน จึงมารู้สึกตัวทีหลังก็ต่อเมื่อสายเสียแล้ว บุรุษผู้โฉดชั่วนั้นเป็นคนพาลไม่มีปัญญา สุมังคละเศรษฐีชี้เห็นถึงโทษของการเที่ยวกลางคืนว่าไม่ควรจะคบค้าด้วย เพราะเป็นเหตุให้ฉิบหายแทนที่จะมีสติเกิดปัญญาตำหนิติเตียนตนเองให้หยุดพฤติกรรมนั้นๆ กลับไปผูกโกรธจองเวรแก่ผู้ชี้ขุมทรัพย์กล่าวตักเตือน จนในที่สุดพาตนตกเป็นทาสของอารมณ์ไม่เลือกหน้าพระหน้าพรหมทำให้ต้องทุกข์ระทมเพราะการก่อกรรมชั่วของตน เมื่อพ้นจากนรกก็มาใช้เศษกรรมชั่วโดยการเกิดมาเป็นเปรตงูเหลือมที่มีไฟเผาผลาญอยู่ตลอดเวลา แม้จะเจ็บปวดปานใดก็ไม่รู้จักตายเพราะยังไม่หมดกรรมชั่ว